สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผม Tony KokkuSan นะครับ Friends Tips Diary EP 2 The Gang วันนี้ผมก็จะขออนุญาตพาเพื่อนๆเนี่ยมาใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ นั่งฟังเสียงน้ำแล้วก็สัมผัสสายลมนะครับผม เพลิดเพลินแล้วก็ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศแบบนี้นะ feeling ดีสุดไปเลย เราไปลุยกันเลยเดี๋ยวครับผม
Feels like just yesterday I had to figure out a simple plan to make you know that I'm around. But I'm too afraid to tell you. Wonder if I'll ever get to something new. Yeah, I could just forget about this, but I know that I'd regret it. When I'm with you, does it even matter what we do?
หลังจากที่พวกเราเก็บของแล้วก็รับเพื่อนๆมาครบทุกคนแล้วนะครับ พวกเราก็จะเริ่มออกเดินทางมุ่งหน้าไปกันที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีสำหรับในทริปนี้พวกเรามีสมาชิกเพื่อนร่วมทางด้วยกันทั้งหมด 4 คน พวกเรามากัน 4 คนนะครับ ในแก๊งของพวกเรานั้นแต่ละคนก็จะมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป เรามาเริ่มต้นกันที่คนแรกพี่เนหรือจานเน Navigator คนนำทางของพวกเรานะครับ พี่เนก็จะเป็นคนคอยบอกเส้นทางแล้วก็พาไปในทุกๆที่คือไม่มีหลงแน่นอนเลยนะครับ ถ้าพี่แกไม่หลับนะ ต่อมาเจนนี่หรือว่าผู้จัดการเจน ก็จะเป็นคนที่คอยจัดการดูแลเรื่องราวต่างๆ ของแต่ละทริปข้อมูลที่พักที่กินที่เที่ยว ผู้จัดการเจนจะเป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อมาสาวมิมสไตลิสต์สุดชิคประจำกลุ่ม ก็จะเป็นคนที่คอยสร้างสรรค์ความสนุกออกแบบไอเดีย สร้าง story ต่างๆ คอยจัดการคุมธีมเสื้อผ้าหน้าผมของแต่ละทริป นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังเป็นเจ้าแม่นักเช็คอินด้วยนะครับ ที่ไหนดีที่ไหนดังที่ไหนกำลังมามิมเขาจับใส่ไปใน list การเดินทางให้หมดเลยนะครับ คนสุดท้ายก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากตัวผมเอง Tony KokkuSan หัวโจกสายลุยตัวต้นคิดออกไอเดียในการชวนเพื่อนๆออกไปเที่ยวเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ส่วนตัวผมเนี่ยจะเป็นคนที่มีอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะของเล่นเยอะออกทริปแต่ละครั้งนะครับขนของไปอย่างกับจะย้ายบ้านเลยนะ แต่ก็เนี่ยแหละครับสำหรับผมแล้วมันคือการเติมรายละเอียดเล็กๆ ให้กับการเดินทางท่องเที่ยวของพวกเรานั้นมีความสุขมากขึ้นนะครับ
When I'm with you, doesn't even matter what we do. When I'm with you, doesn't even matter what we do. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time. When I'm all alone with you. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time. When I'm all alone with you.
การเดินทางมาที่เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีก็จะใช้เวลาเดินทางขับรถประมาณ 3 ชั่วโมงจากกรุงเทพนะครับ และเมื่อเพื่อนๆเดินทางมาถึงบริเวณสี่แยกเข้าเขื่อนแก่งกระจาน พวกเราก็ขอแนะนำร้านอาหารมื้อแรกสำหรับทริปเป็นร้านนี้เลยนะครับแซ่บสี่แยก
เอาเลยกินเลยมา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 พร้อมแล้ว
ต้องมีช้อนกงช้อนกลางอะไร
นี่ครับมื้อแรกนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะ
ว้าว
ที่ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารแนวอาหารอีสาน เรื่องของรสชาติอาหารนั้นพวกเราก็ต้องขอบอกเลยว่าแซ่บถูกปากพวกเรามากๆเลยครับ
ได้ขยับไป แป๊บหนึ่งนะ
ก็คือถ้าเพื่อนๆเริ่มเดินทางออกจากกรุงเทพในช่วงเช้าก็จะมาถึงที่บริเวณร้านนี้ในช่วงประมาณใกล้ๆเที่ยง ซึ่งพวกเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆคงจะเริ่มหิวพอดีคล้ายๆกับพวกเรานะครับ
นี่ไง ใช่แล้วใช่แล้ว
ก็คือจะมาที่พักดูตลอด
นี่คือคาเฟ่นะ นี่คือคาเฟ่มิมดูคาเฟ่กูซะก่อน นี่คือสภาพทางขึ้นคาเฟ่นะครับ กูยังคิดจะกูเอารถเก๋งมาเลยแล้วกูก็ลุยอย่างนี้ตลอดด้วยนะ ใช่แหละ
พอกินของคาวเสร็จแล้วก็ต้องต่อด้วยของหวานกันสักหน่อย พวกเรามาต่อกันที่ต้นไม้ใบหญ้าคาเฟ่ที่นี่ก็จะเป็นคาเฟ่แนวเก๋ๆบรรยากาศแบบท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆชิคๆเอาไปลง IG ได้เพียบเลย
What do you, what do you, what do you, what do you wanna do? Yeah, I dare you to go. I dare you to go. What do you, what do you, what do you, what do you wanna do? Yeah, I dare you to go. I dare you to go. Oh, I dare you to go.
ก็หลังจากที่ถ่ายรูปกันจนพอใจแล้ว พวกเราก็ขอเดินทางไปเช็คอินที่พักกันก่อนเลยดีกว่าเนาะ
ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ River Tales Resort นะครับผมที่นี่ก็จะเป็นรีสอร์ทที่ติดกับแม่น้ำเพชรบุรีเลย แล้วก็บรรยากาศเนี่ยให้ feel เป็นแบบว่าแคมปิ้งแล้วก็ติดริมน้ำ ได้ยินเสียงน้ำไหลตลอดเวลาจากแม่น้ำเพชรบุรีก็ บรรยากาศธรรมชาติดีมากๆเลยครับผม
ก็อย่างที่ผมบอกไปนั่นแหละครับสำหรับที่นี่จะเป็นที่พักที่ตั้งอยู่ในบริเวณริมแม่น้ำเพชรบุรี มีพื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ ให้ความรู้สึกที่แบบว่าได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆ เหมาะสำหรับการเดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนแบบสบายๆ ห้องพักของที่นี่นั้นก็จะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ โดยเฉพาะห้องพักที่เป็นแบบเต็นท์ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบมากๆเลยนะครับ ที่ได้มานอนพักผ่อนริมแม่น้ำใช่แล้วล่ะครับ คือผมเนี่ยเคยมาที่นี่หลายครั้งแล้ว แล้วก็ค่อนข้างชอบบรรยากาศของที่นี่มากๆ ก็เลยพาเดอะแก๊งมาเที่ยวบ้างนะครับ แต่ในรอบนี้เราจะไปนอนกันแบบเป็นบ้านพักนะครับ คือถ้าเอาจริงๆแล้วเต็นท์กับห้องพักแบบอื่นๆเนี่ยเต็มหมดแล้วนะครับ เหลือแค่บ้านหลังนี้หลังเดียวเลยอ้อสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะดูห้องพักที่เป็นแบบเต็นท์ให้ตามไปดูในคลิป River Tales Camping แคมปิ้งริมน้ำเที่ยวชมเขื่อนแก่งกระจานของผมได้เลยนะครับ
เป็นไงสบายกันหมดแล้วดิ
เหมือนคนข้างล่างเขาแบบว่าเขามาแคมป์แบบแคมป์
อ๋อ
แต่เราคือมาอยู่ติดสบายแล้วมานั่ง
อ่าฮะ
บ้านพักที่เราได้มาพักในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นบ้านพักที่ติดริมแม่น้ำเลย ห้องนอนกว้างใหญ่ติดกับสระว่ายน้ำมีอ่างอาบน้ำอยู่ในห้องด้วย สามารถนอนแช่น้ำชมวิวได้อย่างสบายๆเลย มีพื้นที่ให้นั่งพักผ่อนบริเวณริมน้ำมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน คือมีครบทุกอย่างเลยนั่นแหละครับผมอยู่สบายแน่นอน
What do you, what do you, what do you, what do you wanna do? Yeah. I dare you to go. I dare you to go. What do you, what do you, what do you, what do you wanna do? Yeah. I dare you to go. I dare you to go. Oh, I dare you to go.
โอเคครับผมพอเริ่มตกเย็นพวกเราก็แผนกันไว้ว่าจะออกไปนั่งชมวิวกันที่บริเวณริมสันเขื่อนแก่งกระจานนะครับ
ตอนนี้นะครับพวกเราก็มาอยู่กันที่บริเวณสันเขื่อนแก่งกระจานนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ชมวิวเขื่อนแก่งกระจานได้แบบกว้างๆเลยแล้วก็ ช่วงนี้เป็นแสงเย็นใกล้พระอาทิตย์ตกแล้วก็บรรยากาศดีมากครับผมลมเย็น ชมธรรมชาติ
ที่เขื่อนแก่งกระจานที่นี่ก็จะเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดเพชรบุรี มีหน้าที่คอยกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้สำหรับการอุปโภคบริโภคแล้วก็การเกษตรนะครับ นอกจากนั้นที่เขื่อนนี้ยังเป็นเขื่อนที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ และด้วยความสวยงามของธรรมชาติของที่นี่จึงทำให้เป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากต่างหลั่งไหลพากันมาเที่ยวชมอยู่เป็นประจำ
Track, stumbled out so I could drop a pin. And that's when I start to remember why I never had the heart to stay. 'Cause all it takes is an ember to burn the cold far away. So I think it's time I ought to go. 'Cause I tried my best to forget this place when I left here on my own. There's a part of me that will always be too scared to let you know. So I'll go through all of the motions until I get back home again. Call a dear old friend, made a plan to grab a drink. There was laughing into tears as they shouted last call. Exactly how it used to be. Like a movie scene again, it was forcing me to think.
ต่อมาพวกเรามากันที่บริเวณที่ทำการอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะครับ ณ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่เพื่อนๆสามารถพักผ่อนชมวิวพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงาม มีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆมากมาย บรรยากาศของที่นี่เหมาะมากๆสำหรับสายแคมป์นะครับ ถึงแม้ว่าในวันนี้พวกเราจะไม่ได้มานอนเต็นท์กัน แต่ว่าพวกเราก็เตรียมอุปกรณ์กันมาสร้างบรรยากาศแบบแคมปิ้งริมน้ำ ได้ feel แบบว่ากูสุดๆไปเลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะมากางเต็นท์ที่นี่ก็สามารถติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่อุทยานได้เลยนะครับ
Took a train Downtown just to see where it would end. There were 7 stations left when the feeling came back. Tunnel vision started closing in. Waking up face down, trying hard to comprehend. Too confused to even check where I was along the track. Stumble out so I could drop a pin. And that's when I start to remember why I never.
ก็สำหรับการมาใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งนะครับผมการที่เรามานั่งใกล้ชิดกับธรรมชาติสัมผัสกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกยามเย็นแล้วก็ ฟังเสียงน้ำรับสายลมผมว่าเป็นอะไรที่แบบ มันผ่อนคลายนะแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยเวลาเรามาเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับผม <laughs> ชอบนะ
There's a part of me that will always be too scared to let you know. So I'll
การที่ได้ออกมาเที่ยวกับเพื่อนๆแล้วมานั่งคุยกันท่ามกลางบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติแบบนี้ชมวิวพระอาทิตย์ตกชมแสงสีที่ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลานั่งพูดคุยถึงเรื่องราวเก่าๆในวันวานความทรงจำต่างๆในอดีตแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่พวกเราแต่ละคนได้แยกย้ายกันออกไปใช้ชีวิตกันมาผมว่านี่แหละครับหนึ่งในความหมายของคำว่าเพื่อนนะครับ
On the passing of the years and the fleeting of it all, and everybody left to me. So I don't wanna remember that I never had the heart to leave. We don't have time to surrender. Call me crazy, but I still believe. So I think it's time I ought to go. 'Cause I tried my best to forget this place when I left here on my own. There's a part of me that will always be too scared to let you know. So I'll go through all of the motions until
เริ่มหิวกันแล้วครับมากินข้าวกันดีกว่าเนอะสำหรับอาหารมื้อเย็นของพวกเรานะครับก็จะเป็นเมนูหมูกระทะที่พวกเราเนี่ยเตรียมกันมาเองทุกอย่างเลยทุกอย่างจริงๆนะครับตั้งแต่ตัววัตถุดิบเนื้อสัตว์ผักต่างๆอุปกรณ์ตั้งแต่เตากระทะแก้วน้ำจานชามโต๊ะเก้าอี้คือเตรียมมาครบเลยนะครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่บ้านพักเนี่ยเขาก็มีไว้บริการนะครับผมมีไว้ให้ใช้เหมือนกันแต่ว่าพวกเรานั้นชอบที่จะเตรียมของพวกเรามาเองนะครับเพราะว่าจะถูกปากถูกใจพวกเรามากกว่าการที่ได้เลือกของใช้ของกินที่เราเอามาทำกันเองนะครับผมทำให้มื้ออาหารของพวกเรานั้นจะกลายเป็นช่วงเวลาที่แสนพิเศษแล้วก็มีความสุขมากๆเลยครับ
I know that you're Thinking what I'm thinking. How you look this good, baby? All to myself, I'm selfish. Round you, I can't help it. You ain't no one else's. You ain't no one else's, yeah. Wondering how did you get here? Taking me for a ride. You came in so unexpected. You make me feel like a love song. Play this when you love song. Your love song, drowning when you jump on, yeah. Dying to come see what you do to me. A love song, play this when you love song. Amazing, yeah. Girl, you so fine, I would pay it. Killing them selfies, she's slaying. All in my head, it keep playing, yeah. Keeping this real, no faking. She wants something solid. If I'm being honest, girl, I think we got it. Oh, wondering how did
ไม่แน่ใจว่าเพราะด้วยอาหารที่ถูกปากหรือว่าบรรยากาศที่ถูกใจช่วงเวลาของความสุขของพวกเรานั้นช่างผ่านไปเร็วเหลือเกินครับ พอรู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเอาจริงๆคือเมาครับ สำหรับในช่วงเช้านะครับที่นี่ก็จะมีเมนูอาหารมากมายไว้คอยบริการเพื่อนๆ เพื่อนๆก็สามารถเลือกกินแล้วก็เลือกที่นั่งได้ตามใจชอบเลยนะครับ
you jump on, yeah. Dying to come see what you do to me. A love song, play this when you love song.
ยังครับยังไม่จบง่ายๆแค่นี้หรอกนะครับ มากับ Tony KokkuSan ต้องได้ลุย มาทุกครั้งต้องได้ลุยทุกทริปนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะไปลุยกันต่ออีกนะครับ
Feels like just yesterday I had to figure out a simple plan to make you know that I'm around. But I'm too afraid to tell you. Wonder if I'll ever get to something new. Yeah, I could just forget about this, but I know that I'd regret it. When I'm with you, does it even matter what we do? Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time when I'm all alone with you.
You. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time that I'm alone with you. Nothing's getting better, only talking about the weather. I'm not sure where to start. Having dreams of what it's like just to hold you every night, but it always feels so far. Yeah, I could just forget about this, and maybe I'd regret it. Yeah, I could just forget about this, but all I wanna say is when
ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่น้ำตกป่าละอูนะครับผมที่นี่ก็จะเป็นน้ำตกที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ มีความยาวทั้งหมด 7 ชั้นนะครับผมคือจะแบ่งเป็นโซนๆเป็นชั้นต้อง ระยะทางเดินเนี่ยก็ประมาณ 1.5 กิโลก็คือต้องออกแรงเดินขึ้นมาดูนิดนึง แล้วก็จะมีตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 7 นะครับผม ก็เป็นน้ำตกที่มีความสวยงามดีนะครับผม มาเที่ยวแล้วได้ feel แบบธรรมชาตินะครับผมร่มรื่น แต่ว่าเหนื่อยนิดนึงครับผมเวลามาเดินนะ
นอกจากเขื่อนแก่งกระจานที่เป็นที่รู้จักกันอย่างมากแล้ว น้ำตกป่าละอูก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ที่ตั้งอยู่ภายในบริเวณเขตทำการของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเช่นกันนะครับ ธรรมชาติของที่นี่นั้นยังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่เป็นอย่างมากในช่วงเวลาที่เรามาเนี่ยนะครับ พวกเรานั้นค่อนข้างโชคดีมากๆเลย ที่ได้มีโอกาสพบกับฝูงผีเสื้อเป็นจำนวนมากที่ผ่านมาในช่วงเวลานี้นะครับ
Feels like just yesterday I had it figured out a simple plan to make you know that I'm around. But I'm too afraid to tell you. Wonder if I'll ever get to something new. Yeah, I could just forget about this, but I know that I'd regret it when I'm with you. Does it even matter what we do? Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time when I'm all alone with you.
มาทุกทริปต้องได้ลุยนะครับผมถ้าไม่ลุยนี่ไม่ใช่ Tony KokkuSan
การเดินเที่ยวชมน้ำตกป่าละอู เส้นทางเดินของที่นี่ก็ไม่ได้ยากทางเดินไม่ได้ชันมากนักนะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเดินเรื่อยๆสบายๆได้เลย แดดก็ไม่ร้อนมากเพราะว่ามีร่มไม้เกือบตลอดทางเลย เดินแวะดูน้ำตกเป็นชั้นๆ หรือว่าจะแวะเล่นน้ำก็ได้ครับผม
Yeah, I could just forget about this, And maybe I'd regret it. Yeah, I could just forget about this. But all I wanna say is, when I'm with you, doesn't even matter what we do. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time when I'm all alone with you. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time that I'm all alone with you.
สวยงามครับผมบรรยากาศสดชื่นมาก แต่ว่าเดินเหนื่อยนะครับ <laughs>
When I'm with you, doesn't even matter what we do. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time when I'm all alone with you. Say I'm fine, that's a lie. I get nervous every time when I'm all alone with you. Feels like just yesterday I had to figure out a simple plan to make you know that I'm around. But I'm too afraid to tell you. Wonder if I'll ever get to something new. Yeah, I could just forget.
ความสนุกของการมาเที่ยวที่นี่สำหรับบางคนคือการได้มานั่งพักผ่อนเล่นน้ำตกเย็นๆหรือว่าสำหรับบางคนอย่างผมเนี่ยนะครับคือการที่ได้มาเดินชมสัมผัสใกล้ชิดกับธรรมชาติถ่ายรูปสวยๆเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำออกมาผจญภัยใช้ชีวิตกลางแจ้งเติมพลังงานจากธรรมชาตินะครับก่อนที่จะต้องเดินทางกลับเข้าไปสู่เมืองกรุงเพื่อกลับไปรับผิดชอบหน้าที่ของแต่ละคนนะครับ
ก็สำหรับในวันนี้นะครับผมพวกเราคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบการเดินทางของพวกเราก็ช่วยกันกด subscribe like share นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ สำหรับในวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเหนื่อย <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในทริปหน้านะครับผมบ๊ายบาย
And maybe I'd regret it. Yeah, I could just forget about this. But all I wanna say is when I'm with you, doesn't even matter what we do.